เพื่อนๆสวัสดีค่ะ เพื่อนๆท่านใดชอบทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อบ้างคะ ตุ๊กจะพาไปดูร้านขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ มาชมร้านขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันค่ะ
เปิดกี่โมงอะคะพี่
4 โมงถึง 4 ทุ่มครับผม
ปกติจานเท่าไหร่อะคะ
อันนี้จาน7 บาทชมพู7 บาทครับสีฟ้า12ขาว15ครับผม
อ๋อ และน้ำซุปก็สั่งเอาเงี้ยเหรอคะ
ได้ครับผมน้ำซุปก็จะมีน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟครับ
อ๋อ
ปากหม้อร้านนี้นะคะ วางบนสายพานน้ำค่ะ ใครชอบจานไหนหยิบได้เลยค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์กี่โมงอะพี่
อะไรครับ
เสาร์อาทิตย์เปิดกี่โมง
เปิดเข้าอัน4 โมงถึง4 ทุ่มครับ4 ทุ่มก็ 4 ทุ่มครึ่งก็ยังพอสั่งของได้ครับผม
อ๋อเปิดแต่ช่วงเย็นใช่ไหม ที่นี่เปิดแต่ช่วงเย็นใช่ไหมคะช่วงเช้าไม่เปิด
ใช่ ช่วงเที่ยงไม่มีครับประมาณ4
อ๋อ
โมงก็สั่งของได้แล้วครับสั่งทานได้แล้ว ได้
ค่ะ
ชอบร้านนี้จังเลยนะคะ ที่ออกแบบเป็นสายพานน้ำ แล้วก็วางปากหม้อไว้ให้ลูกค้าเลือกหยิบได้ตามชอบเลยค่ะ น้ำซุปมีให้เลือก 3 แบบค่ะ มีแบบต้มยำ น้ำใส และเย็นตาโฟค่ะ ราคาก็ตามป้ายเลยนะคะ ส่วนปากหม้อนะคะ ก็สามารถหยิบได้ตามชอบเลยค่ะ จานก็จะมี 3 สีค่ะ ราคานะคะ คือจานสีชมพูราคา 7 บาท จานสีขาวราคา 15 บาท จานสีฟ้าราคา 12 บาทค่ะ ปากหม้อร้านนี้นะคะ ขายอยู่ที่ตลาดเดินเล่นท่าพระค่ะ เปิดขายประมาณช่วง 4 โมงเย็นค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ